ขอสอบถามอาจารย์ว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันสถิติของโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
เอาตัวเลข คนไทย ที่เสียชีวิตจากโรคหัวใจนะครับ ตัวเลขคร่าวๆประมาณชั่วโมงละ2คนครับ แล้วในจำนวนนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาทางหลอดเลือดหัวใจตีบด้วย ในจำนวนนี้ถ้าประมาณการคนไทยสักแสนคนเนี่ย โดยทั่วไปประมาณสัก500คนที่จะมันปัญหาภาวะหนึ่งเขาเรียกว่าหลอดเลือดหัวใจตีบตันเฉียบพลันนะภาวะนี้ชื่อ ดูแปลกๆนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร
แล้วอาจารย์สามารถ บอกได้ถึงสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้ไหมคะ
คือปกติเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยครับ มันจะเสื่อมไปตามวัยอยู่แล้ว หลอดเลือดของร่างกายทั้งหมดเนี่ยหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงแขนขาเนี่ยเราถือว่าเป็นอวัยวะเดียวกัน มีความเสื่อม มีการอักเสบ การเสื่อมของหลอดเลือดเนี่ยมันจะเกิดจากการปัจจัยที่กระตุ้นให้มีการอักเสบ ก็เช่นเบาหวาน ความดัน ไขมัน สูบบุหรี่ เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราทราบกันอยู่แล้ว แล้วก็ปัจจัยพวกนี้มันทำให้มีการอักเสบของเส้นเลือด นี้พอเส้นเลือดอักเสบ เราไม่รู้สึกหรอก ไม่เหมือนกับเวลาเราปวดข้อ ปวดเข่า อันนั้นมีการอักเสบเรารู้สึกเราเจ็บเราปวด แต่เวลาอักเสบในร่างกายในเส้นเลือดไม่มีอาการอย่างนั้น แต่การอักเสบที่ว่าเนี่ยทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยปกติผนังหลอดเลือดมันจะเหมือนท่อประปาใหม่ๆนะซึ่งมันก็ไม่มีอะไรรั่วเข้าไปได้ แต่พอมีการอักเสบเนี่ยผนังผิวผนังเนี่ยมันจะรั่ว พอรั่วเนี่ยไขมันที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมันจะมุดเข้าไปในชั้นของเส้นเลือด แล้วก็ไปพอกมีการอักเสบพอมุดเข้าไปร่างกายมันบอกว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม มันก็เอาเม็ดเลือดขาวมาจับกิน พอกินเสร็จมันก็มีการตายมีการอะไร มันทำให้เกิดไขมันไปสะสมที่ผนังเส้นเลือด ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่ามีปัญหาหลอดเลือดหัวใจตีบ คราวนี้คำหนึ่งที่ใช้คำว่าหลอดเลือดหัวใจตีบตันเฉียบพลัน เพราะว่าภาวะเนี้ยไม่ได้จำเป็นต้องค่อยๆเป็นทีจากเดือนจากปีค่อยเป็นมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ บางคนหลอดเลือดหัวใจตีบจาก 20-30% วันไหนโชคไม่ดีเนี่ยไอ้ไขมันที่เกาะหรือผนังที่เกาะเนี่ยมันนุ่มมันอ่อนผิดปกติ มันฉีกขาดด้านใน พอฉีกขาดด้านในหลอดเลือดที่ตีบ 20-30% อุดตันเป็น 100% เลยก็ได้ เคยได้ยินภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า heart attack ใช่ไหมครับ heart attack หรือว่าภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบตันเฉียบพลันเนี่ยนี่คือภาวะแบบนี้ จากตีบ 20-30% จนอุดตัน ใช้เวลาอาจจะเป็นช่วงเป็นสัปดาห์หรือเป็นวัน แล้วก็ถ้าเกิดเราเจอภาวะตรงนั้นแล้วเราไม่รู้ว่าเป็นปัญหารุนแรง ก็จะเกิดอันตรายถึงกับชีวิตได้ ถ้าเรารู้ว่าเป็นหรือสงสัย ซึ่งวันนี้เราจะไปเรียนรู้กันว่าภาวะอย่างเงี้ยมันมีอาการยังไง พอรู้แล้วเราจะได้เราเป็นละรีบมาโรงพยาบาล ที่เนี่ยคือเรายินดีมากถ้าคุณไม่เป็น แต่ถ้าคุณเป็นเรายินดีที่จะรักษาได้ ด้วยความรวดเร็ว อย่างที่บอกว่าเรามีทีมแพทย์ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อจะดูแลคนไข้กลุ่มที่มีความเสี่ยงกลุ่มนี้
ค่ะอย่างที่อาจารย์ได้แจ้งไปอันนี้อยากสอบถามถึงกลุ่มอาการไหมคะที่ specific เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจเฉียบพลันที่ต้องมาโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะมีกลุ่มอาการประเภทไหนบ้างคะ
คือถ้าพูดถึงหลอดเลือดหัวใจตีบตันเฉียบพลันเนี่ยอาการที่เป็นเนี่ยคือ พอมีปัญหาหลอดเลือดตีบนะครับเลือดจะไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจลดลงอาการที่ก็มีที่ได้ยินกันบ่อยๆคือการเจ็บหน้าอกเวลาเจ็บนี่เจ็บยังไงเจ็บเนี่ยมันจะจุกมันจะแน่นเหมือนมีอะไรมากดมารัดมาทับที่หน้าอกแล้วบางทีมันจะมีการร้าวนะร้าวไปแขนร้าวไปกรามหรือไปคอเนี่ยนะครับหรือร้าวไปท้องก็มีอาการที่ร้าวไปท้องเนี่ยบางคนคิดว่าตัวเองจุกแน่นคิดว่าเป็นกรดไหลย้อนอันนี้ต้องระวังถ้าเป็นมากๆเนี่ยจะมีอาการเหนื่อยร่วมด้วยเหนื่อยคือนอกจากเจ็บแน่นหน้าอกแล้วจะมีการเหนื่อยหายใจไม่ออกนะแล้วก็มีเหงื่อแตกใจสั่นถ้าเป็นมากๆบางทีหน้ามืดเป็นลมหรือหมดสติได้เหมือนกันภาวะตรงนี้ถ้ามีอาการแบบนี้ภายใน10นาที20นาทีไม่หายแล้วเราเป็นคนที่สงสัยตัวเองว่ามีปัจจัยเสี่ยงภาวะอย่างนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับก็คือเจ็บแน่นหน้าอกผิดปกติไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วก็มีเหนื่อยมีใจสั่นหน้ามืดเป็นลมเหงื่อแตกพวกนี้ต้องรีบนิดหนึ่ง
อาการเจ็บแน่นหน้าอกร้าวไปด้านซ้ายเนี่ยถ้าเกิดคนไข้มีอาการประเภทนี้และถ้าเกิดคนไข้มีความสงสัยว่าถ้าหากมาโรงพยาบาลแนวทางการรักษาเป็นประมาณไหนบ้างคะ ในกรณีที่เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันแล้ว
เมื่อกี้ที่น้องเขาพูดคำหนึ่งนะเจ็บหน้าอกรับไปด้านซ้ายต้องให้เข้าใจนิดนึงนะครับเราจะเข้าใจว่าหัวใจอยู่ด้านซ้ายแต่เวลาเจ็บหน้าอกของหัวใจอ่ะบอกได้ไม่ค่อยถูกแต่ส่วนใหญ่ล้าวไปซ้ายก็ได้แต่ถามว่าไปขวาได้ไหมไม่บอกอย่างนั้นไม่ได้ไม่ชัดเจนเพราะว่าเราบอกตำแหน่งได้ไม่ถูกอันนี้เป็นอันหนึ่งที่อาจจะต้องระวังความเข้าใจที่เราคลาดเคลื่อนนิดนึงคราวนี้ถ้ามาถึงโรงพยาบาลทำยังไงปกติถ้ามีภาวะหัวใจขาดเลือดเนี่ยทางหมอจะประเมินก่อนว่าความเสี่ยงที่จะเป็นเยอะแค่ไหนแล้วพอมาถึงเนี่ยถ้ามีภาวะหัวใจขาดเลือดการตรวจอันหนึ่งที่เราทำกันคือตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจคลื่นไฟฟ้าหัวใจถ้าเจอลักษณะที่เฉพาะบ่งชี้ว่ามีภาวะหัวใจขาดเลือดตีบตันเฉียบอาจจะมีการเจาะเลือดเพื่อดูว่ามีหลอดพออุดตันเฉียบพลันเนี่ยมันจะมีเรื่องของเอนไซม์คือสารอันหนึ่งที่ออกมาจากกล้ามเนื้อหัวใจมันจะสูงผิดปกติถ้าเจอภาวะอย่างนั้นแล้วเราสงสัยเนี่ยเราก็จะให้คนไข้ได้รับการรักษาถ้าเป็นหนักก็มีการฉีดสีสวนหัวใจหรือการทำบอลลูนทันทีแต่ถ้าเป็นระดับที่ไม่รุนแรงมากอาจจะเป็นการรักษาด้วยยาแล้วก็พออาการดีขึ้นก็ค่อยดูแลเรื่องปัจจัยเสี่ยงการไม่ให้เป็นซ้ำ
ในการหาสาเหตุของโรคที่อาจารย์กล่าวไปเมื่อกี้ที่มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจการตรวจคลื่นสะท้อนความถี่สูงหรือเอโคเนี่ยแล้วก็เหมือนเมื่อกี้มีอาจารย์พูดเรื่องของเอนไซม์ใช่ไหมคะอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่อาจารย์พอจะอธิบายให้ฟังได้ไหมคะว่าคืออะไร
การตรวจเอ็กโค อัลตราซาวด์ดูหัวใจนะ อัลตราซาวด์ดูหัวใจหรือเอ็กโคเนี่ยเป็นการดูการทำงานหัวใจขณะนั้นซึ่งอาจจะพบว่ากล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนที่ทำงานลดลงเนี่ยมันบีบตัวลดลงจริง หรือบางคนถ้าเป็นมากๆจะมีลิ้นหัวใจรั่วมากขึ้นช่วงที่มีภาวะหัวใจขาดเลือดก็ได้เพราะว่า เลือดเนี่ยอาจจะไปเลี้ยงส่วนที่คุมการทำงานของเปิดปิดของลิ้นหัวใจ อันนี้เป็นภาวะที่เจอได้ นะเราก็ทราบมาอยู่แล้วแต่ว่าการรักษาเนี่ยขึ้นกับตอนฉุกเฉินตอนนั้นถ้าเกิดหัวใจอุดตันเฉียบพลันจริงๆเนี่ยแล้วเรารีบเปิดเส้นเลือดหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจที่ขาดเลือดเนี่ยเลือดจะกลับไปเลี้ยงขึ้นทั้งที่หัวใจทำงานลดลงอาจจะทำงานดีขึ้นยิ่งเปิดเร็วโอกาสรอดชีวิตเราจะยิ่งเยอะ นั้นอันนี้เป็นเหตุผลว่าที่มาเร็วรักษาเร็ว จะได้ดีขึ้น นอกจากนี้ ที่มาถึงจุดเนี้ยเราจะเหมือนว่ามันฉุกเฉินนะ
อย่างวันนี้ที่โรงพยาบาลของเรามี โปรโมชั่นมาแนะนำในแง่ของการตรวจ TMAO เป็นการตรวจเอนไซม์การใช้เลือดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์รบกวนอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นการตรวจประเภทไหนแล้วก็ดีกว่าการตรวจประเภทอื่นยังไงคะ
TMAO เนี่ยเมื่อกี้ที่น้องเขาพูดใช้คำว่าบางทีเราก็ย่อเป็นตัวย่อสารอันหนึ่งในร่างกายบางคนก็เรียกว่าทีเมานะทีเมาบางทีอาจจะพูดง่ายนิดนึงแต่เป็นตัวย่อเราก็ใช้คำว่า TMAO ก็ได้ คือก่อนจะพูด TMAO ผมอยากจะเล่านิดนึงว่าภาวะหัวใจหลอดเลือดตีบตันเฉียบพลันเนี่ยคือก่อนจะมาเกิดโรคอันนี้ที่เราใช้คำว่าหลอดเลือดการอักเสบเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นผลจากปัจจัยเสี่ยงของหลอดเลือดหัวใจเป็นอะไรบ้างเราเรียนรู้กันมาตั้งแต่ตอนเรียนสุขศึกษาอายุที่มากขึ้นเพศชายที่อายุเกิน40ปีเพศหญิงที่หมดประจำเดือนหรืออายุเกิน50ปี นะครับหรือมีประวัติในครอบครัวอาหารการกินใช่ไหมน้ำหนักตัวที่มากเบาหวานความดันไขมันการสูบบุหรี่อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงหมดเลยมีจุดหนึ่งที่เรามองว่ามีการศึกษาที่ต่างประเทศนะครับในคนไข้กลุ่มที่ไม่ใช่คนไข้เป็น คนแถบเมดิเตอร์เรเนียน นะแถบที่แถวทางยุโรปกลุ่มนั้นเนี่ยเขาพบว่าทำไมอัตราตายฝรั่งเนี่ยอัตราตายจากหลอดเลือดหัวใจสูงมากเลยแต่คนไข้แถบนั้นคนแถบนั้นเนี่ยอัตราตายน้อยกว่ากลุ่มอื่นเขาไปศึกษาอาหารในคนกลุ่มนั้นพบว่าอาหารนั้นน่ะเขาใช้คำว่าเป็น Mediterranean diet เป็นอาหารของกลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนที่มีเนื้อแดงน้อยนะครับกินเนื้อแดงนานๆทีกินปลาเยอะกินผักเยอะผลไม้เยอะแล้วก็กินอาหารไฟเบอร์เยอะไฟเบอร์พวกซึ่งเขาพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยกับอัตราตายหรือโอกาสเกิดโรคหัวใจกับลดแสดงว่าเขาก็สงสัยว่าอาหารเนี่ยน่าจะมีผลเยอะเขาก็เลยไปตรวจเช็คเมื่อประมาณ มีการศึกษาจนพบว่าเมื่อประมาณสักมีการศึกษาออกมาเมื่อปี 2011 ประมาณ 10 กว่าปีก่อนพบว่าสารตัวนี้ครับ TMAO Trimethylamine N-oxide สารตัวนี้เป็นสารที่มีปริมาณมากขึ้นในกลุ่มคนที่เกิดปัญหาหัวใจปัญหาหลอดเลือดหัวใจตีบตันเฉียบพลันปัญหาหลอดเลือดสมองแล้วก็อัตราตายสูงขึ้นสารตัวนี้มายังไงเขาพบว่าเวลาเรากินอาหารมาจากสาร 2-3 อย่างอันนึงคือโคลีน L-carnitine แล้วก็ betaine สารอันนี้เป็นสารหลักๆที่เปลี่ยนเป็น TMAO เมื่อเรากินสารอาหารแบบนี้เข้าไปเนี่ยแบคทีเรียในลำไส้จะเปลี่ยน TMA สารพวกนี้โคลีนแล้วก็เรื่องของ บีเทนอะไรพวกนี้นะให้กลายเป็นสารอันหนึ่งเรียกว่า TMAO พวกนี้มามากในพวกเนื้อแดงเนื้อแดงมีพวกนี้มากไข่มีพวกนี้มากนมก็มีแต่ปริมาณน้อยกว่าเราจึงพบว่าอาหารจริงๆเนี่ยมีผลกับสุขภาพอันนี้เป็นเหมือนกับจุดอันนึงที่เมื่อก่อนเขาก็สงสัยกันว่าทำไมอาหารมีผลนะเป็นเพราะเรื่องไขมันอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่สารตัวนี้แหละเขาเชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยเป็นผลของการอาหารที่เรากินไปแบคทีเรียในร่างกายเนี่ยมันสร้างสารผิดปกติขึ้นมาแล้วถ้าสารตัวนี้มันเยอะขึ้นเนี่ยมันมีผลกับระบบสมดุลทำให้มีการอักเสบของเส้นเลือดมากขึ้นและทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ
วันนี้นะคะอีกหัวข้อหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มโรคอะริทเมียหรือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนั่นเองค่ะโดยผู้ที่จะมาบรรยายในหัวข้อในวันนี้นะคะก็คืออาจารย์เรวัตจงพิพิธพรนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชำนาญพิเศษแพทย์อายุรกรรมโรคหัวใจค่ะการศึกษาและการอบรมคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์วุฒิบัตรสาขาอายุรศาสตร์โรคหัวใจนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์ด้วยค่ะ โอเค ค่ะก็อย่างที่คุณผู้หญิงเมื่อสักครู่มีความสงสัยนะคะอาจารย์ว่าโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยจริงๆแล้วคือ โรคอะไรคะอาจารย์อธิบาย
ครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยตัวหัวใจเนี่ยมันจะมีเรื่องหลอดเลือดหัวใจรวมถึงไฟฟ้าหัวใจนะครับงั้นหลอดเลือดเมื่อกี้อาจารย์พัฒนาเล่าไปแล้วตรงนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของไฟฟ้าหัวใจ นะครับหัวใจเนี่ยเวลาที่มันจะบีบตัวเนี่ยมันจะมีไฟฟ้านำนะครับเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ามันมีโรคเยอะไหมในเกี่ยวกับไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมันมีไฟฟ้าหัวใจที่เต้นผิดจังหวะค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ผมจะมาเล่าตรงส่วนที่เราพบกันบ่อยๆก่อนนะครับเนาะเรียกว่าหัวใจเต้นไฟฟ้าผิดจังหวะแบบ หัวใจเต้นระลิกนะฮะภาษาไทยก็ใช้คำนี้ครับ ก็คือatrial fibrillation ผมจะเรียกสั้นทับศัพท์ไปเป็นว่า AF ละกัน นะครับเนาะ AF เนี่ยคือเขาเรียกว่าพอคนเราอายุเยอะขึ้นนะครับมีความชรามีโรคร่วมนะครับเนาะหัวใจห้องหนึ่งห้องซ้ายเนี่ยแล้วด้านบนเนี่ยมันก็จะโตขึ้นนะครับเนาะแล้วมันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าที่ผิดปกติออกมาเป็นจุดๆนะครับเนาะมันจะทำให้หัวใจเราเต้นไม่ตรงจังหวะนะครับเนาะหัวใจคนเราปกติเราจะเต้นตึ๊ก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 อย่างนี้เป็นจังหวะนะครับนะส่วนหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบ AF เนี่ยหัวใจมันจะเต้นตึ๊ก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 ไม่มีจังหวะอะไรนะครับเนาะเหมือนตีกลองมั่วๆนะครับเนาะก็ทำให้บางคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันรู้สึกใจมันสั่นๆใจมันเต้นหวิวหวิวบางคนมันมีเต้นที่มันช่วงของมันเนี่ยช้าลงบางคนรู้สึกจะหน้ามืดรู้สึกจะวูบได้นะครับบางคนรู้สึกเหมือนใจเต้นเป็นกลองเลยครับ รัวๆเลยในอกเรานะครับส่วนระยะเวลาเนี่ยบอกไม่ได้ขึ้นกับว่าเริ่มเป็นแรกๆไหมถ้าเริ่มเป็นแรกๆบางคนก็เป็นหลักแค่นาทีหนึ่งแล้วก็หายอีกก็ได้ หรือบางคนเป็นเขาเรียกเป็นมานานมากแล้วเป็นแบบถาวรเลยเป็นอยู่ตลอดไม่มีกลับมาเป็นจังหวะปกติเลยอย่างนี้ก็มีนะครับ
ค่ะแล้วอาการเต้นผิดจังหวะหนักหรือนานแค่ไหนคะที่จำเป็นจะต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลหรือว่า แค่ไหนที่ยังไม่จำเป็นจะต้องมาโรงพยาบาลก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการเต้นหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันมีตั้งแต่ไม่มีอะไร กินชากินกาแฟ ก็เต้นผิดจังหวะได้เขาเรียกว่าหัวใจเต้นสะดุดนะครับนะภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า PVC คือหัวใจเนี่ยมันบีบสะดุดเหมือนเราสะดุด แล้วเราก็เดินต่อไปได้นะครับอันนี้เขาเรียกบางคนก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนบางคนก็เต้นผิดจังหวะแบบถึงรุนแรงเลยก็มีอย่างเช่นที่เมื่อกี้อาจารย์วัฒนาเล่าก็คือมีหัวใจขาดเลือด มันมีหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบรุนแรงออกมานะครับเราคงเห็นข่าว ดาราบางท่านนั่งคุยอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ล้มไปอันนี้คุ้นๆนะฮะเพิ่งไม่กี่เดือนก่อนอันนั้นก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบรุนแรงออกมานะครับเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเรามีอาการนะครับผมหมอคิดว่าเราไม่ต้องรออยู่นาน เราต้องมาตรวจดูให้รู้ว่าเอ๊ะตกลงของเรามันผิดจังหวะแบบไหนเป็นแบบไม่เป็นอะไรมากหรือว่าจริงๆแล้วโอ้ของเราเนี่ยจริงๆเป็นเยอะเนี่ยมันต้องอาศัยการตรวจเพิ่มนะครับเนาะพูดง่ายขอแค่ว่าเรามีอาการผิดปกติเราก็ควรมาเช็คแล้วนะครับ
แล้ว มีปัจจัยเสี่ยงไหนไหมคะที่ส่งผลให้เกิดการเต้นหัวใจผิดจังหวะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการใช้ชีวิตหรือพฤติกรรมการกินอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะอาจารย์
ครับตรงนี้เนี่ยผมพูดในแง่ของคนเราก็มีความแก่ชราเพิ่มขึ้นตรงนี้เราไปหยุดความชราไม่ได้เนาะ แต่ว่าที่เราจะหยุดได้อย่างเช่นนะครับที่เราป้องกันได้ความดันสูงครับเนาะตรงนี้เราใช้ยาช่วยนะครับเพื่อไม่ให้ความดันมันเยอะไม่ให้หัวใจมันโตขึ้นเพราะว่าแรงดันในหัวใจเนี่ยพอมันสูงๆหัวใจเราก็เหมือนลูกโป่งอะครับ พออัดแรงดันไปเยอะๆหัวใจก็ป่อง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 ขึ้นนะครับมันก็หัวใจมันก็จะล้มเหลวได้นะครับพอหัวใจล้มเหลวมันก็จะมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะตามมานะครับเบาหวานครับตัวอันตรายเลยนะครับซึ่งตรงนี้เราปัจจุบันเรามีการรักษาเบาหวานที่ดีเพื่อชะลอไม่ให้เราแย่ลงไปนะครับพอเป็นเบาหวานเนี่ยเส้นเลือดของเราเนี่ยจะตีบไปหมดเลยครับไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามรวมถึงหัวใจด้วยนะครับ การสูบบุหรี่ครับอันนี้เมื่อกี้อาจารย์วัฒนาก็เล่าแล้วเหมือนกันครับบางคนไม่ได้สูบเองครับแค่ได้กลิ่นควันคนในบ้านสูบ ตัวหนึ่งเท่ากับเราได้ไปประมาณสัก1 ใน 5 ตัวอย่างเงี้ยครับนะ แล้วก็ <coughs> อาหารการกินนะครับไม่ว่าจะเค็มไป หรือมันมากเกินไปนะครับอันนี้ก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ
แล้วในคนไข้ที่มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะแต่เมื่อพอเวลามาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะพบว่าไม่ได้มีกลุ่มอาการนั้นอยู่แล้วทางเราจะมีวิธีการ ค้นหาหรือตรวจสอบกลุ่มอาการที่คนไข้มีเมื่อตอนไม่ได้อยู่โรงพยาบาลไหมคะ
ครับนี่ก็เป็นคำถามที่ดีบางคนบอกเอ๊ะฉันรู้สึกใจสั่นๆนะอยู่ที่บ้านเป็นแป๊บเดียวเอง5นาทีหรือไม่กี่นาทีที่เมื่อกี้มีผู้ถามนะครับนะว่าเป็นแบบแป๊บนึงเดี๋ยวก็หาย พอมาถึงโรงพยาบาลแล้วไม่เป็นละมาตรวจคลื่นหัวใจ1แผ่นก็บอกเอ๊ะไม่มีอะไรนะครับที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้บางคนเขาเรียกมันเพิ่งเริ่มเป็นนะครับมันจะเต้นผิดจังหวะแค่แป๊บเดียวนะครับบางคนเป็นหลักนาที นะครับอาจจะถึงครึ่งชั่วโมงก็ยังได้ขึ้นกับว่าระยะเวลาของโรคที่เราเป็นมานานแค่ไหนพอมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บอ่ะหายไปแล้วนะครับปัจจุบันเรามีการตรวจที่เรียกว่า เราติดคลื่นหัวใจนะครับเนาะเราก็ติดแล้วก็เอาเครื่องกลับไปที่บ้านด้วย เราก็ติดได้อยู่ประมาณวันหรือ2วันนะครับติดกับตัวเราตลอดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะ ดีเทคหรือบันทึก คลื่นหัวใจเนี่ยของเราเนี่ยตลอดเวลาเลย ตลอดเวลาทุกๆนาทีเลย ตอนที่เรามีช่วงที่รู้สึกเรามีใจสั่นนะครับเราเครื่องมันก็จะ บันทึกไว้นะครับพอวันที่เรานัดมาโรงพยาบาลเราก็มาถอดเครื่องหมอก็จะมาคอยดูให้ว่าเอ๊ะที่เครื่องบันทึกนั้นน่ะตกลงมันมีหัวใจเต้นผิดจังหวะจริงหรือไม่ ถ้ามันผิดหน้าตาของคลื่นหัวใจอันนั้นน่ะมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรเรารักษาตามคลื่นหัวใจที่เราเจออย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อันนี้เราทราบถึงสาเหตุการป้องกันแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงแล้ว ต่อมาเป็นในแง่ของการรักษาค่ะอาจารย์ ถ้าเกิดพบว่ามีปัญหาเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วการรักษาเราสามารถทำได้อย่างไรบ้างคะ
ครับอย่างที่เมื่อกี้เราสมมุติว่าเราได้เครื่องนั้นมาแล้วเราเห็นคลื่นหัวใจที่ผิดปกตินะครับเราก็ต้องบอกว่าเอ๊ะมันผิดปกติแบบไหน เราก็จะรักษาไปตามตัวโรคนะครับซึ่งตรงนี้ที่โรงพยาบาลเราเนี่ยก็จะมีหมอไฟฟ้าหัวใจที่เขาชำนาญการด้านเนี้ยว่าเอ๊ะคลื่นหัวใจผิดปกติแบบเนี้ยมันรักษายังไงไม่ว่าจะเป็นการใช้ยา เป็นการสวนหัวใจเข้าไปเพื่อไปจี้ไฟฟ้าที่มันลัดวงจรหรือจุด ที่มันผิดกับทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าที่ผิดปกติออกมาเราก็ไปจี้จุดที่มันผิดปกติตรงนั้นนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าหน้าตาไฟฟ้าหัวใจที่เราผิดปกติเป็นแบบไหนคนไข้มีอาการเป็นอะไรยังไงมานะครับเป็นมานานมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ
อย่างที่คุณผู้หญิงได้ถามไปน่าจะเกิดจากการที่ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วพบว่ามีคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดจังหวะบางช่วงอย่างเงี้ยค่ะที่คุณผู้หญิงได้ถามว่าถึงขั้นจะต้องจี้ไฟฟ้าหัวใจไหมอย่างนี้อาจารย์ให้คำตอบว่าไงดีคะ
ครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแบ่งเป็นง่ายๆนะครับอย่างเช่นหัวใจไฟฟ้าผิดจังหวะแบบที่เรียกว่าลัดวงจรแบบตรงจังหวะนะครับหรือว่าใช้คำว่า SVT นะครับ SVT มันจะคนละอันกับ AF นะฮะ SVT เนี่ย ตรงนี้เนี่ยปัจจุบันการรักษามี2ทางเลือก 1 คือถ้าเราเป็นไม่บ่อยนานๆที เพิ่งเป็นครั้งแรกเราอาจจะลองกินยาดูก่อน นะครับว่าจะคุมจังหวะได้ไหมนะครับกับ2คือโอ้เป็นมาหลายครั้งแล้วหมอเป็นเดือนละครั้งเลยมาโรงพยาบาลทุกครั้งเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการรักษาเนี่ยก็คือเรียกว่าจี้ไฟฟ้าหัวใจนะครับนะซึ่งการรักษาเนี่ยโอกาสหายเนี่ยค่อนข้างสูง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์หายขาดนะครับ
ค่ะแล้วการรักษาด้วยการจี้ไฟฟ้าหัวใจนี้เป็นการรักษาที่สามารถรักษาให้หายขาดเลยไหมคะหรือว่ายัง
โอกาสหายขาดเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับยิ่งถ้าเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้ยากตำแหน่งค่อนข้างง่ายครับตรงนี้โอกาสหายขาดตีว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปถึง 97-98% เลยที่จะหายขาดนะครับ
นอกจากนี้อาการพวกใจสั่นสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อาการลักษณะนี้เป็นเกี่ยวกับโรค พวกโรคกลุ่มหัวใจเต้นผิดจังหวะไหมคะ
ครับตอนกลางคืนเนี่ยถ้า จริงๆแล้วเนี่ยหัวใจเนี่ยมันเต้นผิดจังหวะได้ตลอดเวลาแต่ถามว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นกลางคืนบ่อยนะครับกลางคืนเนี่ยด้วยห้องที่เงียบนะครับบางคนยังได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเลยแล้วเต้นตึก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 เลยบางคนมันเพราะฉะนั้นเราก็จะ ดีเทคหรือว่ารู้สึกตัวได้ง่ายนะครับเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าเอ๊ะ ไอ้คลื่นหัวใจที่มันผิดปกติตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยถามตรงเนี้ยหมอก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยเราต้องถึงต้องมาตรวจเพิ่มนะครับเพราะเราไม่ได้เห็นว่าหน้าตามันเป็นยังไงเราแค่ว่าเรารู้สึกว่ามันเต้นผิดจังหวะอย่างที่บอกมันมีตั้งแต่แบบไม่เป็นอะไรมากเต้นสะดุดเฉยๆจนไปถึงแบบรุนแรงเลยจนถึงแบบแย่เลยเสียชีวิตก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าถามว่าเราเป็นแต่เฉพาะกลางคืนไม่มีปัญหาครับปัจจุบันเรามีเครื่องที่เรียกว่าโฮเตอร์ที่เราติดแล้วกลับไปบ้านได้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับติดแล้วเราก็กลับไปบ้านแล้วเราก็นอนดูตอนกลางคืนว่าเอ๊ะมันยังมีอาการอยู่ไหมอ่ะมีปุ๊บเราก็เอาเครื่องเนี้ยมาเปิดดูว่าเอ๊ะตกลงมันเต้นผิดจังหวะแบบไหนเราก็รักษาตามที่คลื่นหัวใจเป็นแบบนั้นนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคำถาม ชาวออฟฟิศหลายคนอย่างเงี้ยค่ะชอบทานเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากอย่างชากาแฟ อย่างนี้มีผลต่อเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะไหมคะจำเป็นจะต้องเลิกกินเลยไหมหรือว่าอาจารย์ให้คำแนะนำว่ายังไงดีคะ
ครับเอาอย่างนี้ครับชากาแฟบางคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับบางคนกินแค่จิบคำสองคำเองก็รู้สึกหัวใจสั่นและใจสะดุดและนะครับคือบางคนเขาเรียก ความรู้สึกเนี่ยตอบสนองต่อคาเฟอีนเนี่ยมันไวนะครับบางคนบอกกินนิดเดียวหัวใจมันเต้นตึกตึกตึกมารัวเลย ซึ่งตรงนี้เราคงต้องไปดูว่าไอ้คลื่นหัวใจเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเหมือนกันนะครับถามว่ากาแฟเนี่ยมันกระตุ้นทำให้หัวใจมันเต้นผิดจังหวะได้ไหมได้นะครับแต่บางคนเขาเรียกมันเต้นเร็วขึ้นนะครับเทียบแล้วเหมือนเราออกกำลังกายคือไม่ได้ผิดจังหวะหรอกแต่ใจเราเต้นตรงตามจังหวะเพียงแต่เหมือนเทียบแล้วเราออกกำลังกาย แต่การกระตุ้นนั้นคือเรากินคาเฟอีนเข้าไปมันก็เร็วละมันก็เต้นเร็วเหมือนเราดื่มเครื่องดื่มชูกำลังก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณอาจารย์เรวัตมากๆนะคะที่เป็นเกียรติมาให้การเสวนาในความรู้ในหัวข้อเรื่องของการเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ